สี่ ธันวาคม ตลาดเอเชียทองคำจารึกขีดเส้นใต้เอาไว้ครับว่าทองคำพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์หรือประวัติศาสตร์ทั้งส่งมอบทันทีและล่วงหน้า และนี่ก็คือ super cycle ทองคำเกิดขึ้นแล้วนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย สถานีบริการน้ำมัน พี ที ท่านผู้ชมครับสำหรับเช้าวันนี้ สี่ ธันวาคมนะฮะใครที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนทองคำโดยเฉพาะที่ตลาดฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะมือก่ายหน้าผากก็ดีจะช็อกกันแบบชนิดที่นึกไม่ถึงก็ดีเนี่ยนะครับมันมีสัญญาณมาจากนิวยอร์กสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมแล้วนะฮะว่าตอนนี้แรงส่งของราคาทองคำทั่วตลาดสำคัญของโลกไม่ว่าจะซื้อขายกันที่นิวยอร์กลอนดอนสิงคโปร์นะครับหรือแม้แต่ในส่วนของตะวันออกกลางก็ดีแม้แต่ในอินเดียเนี่ยนะครับแรงส่งแรงจริงๆและนั่นก็ทำให้ราคาทองคำที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ของตลาดเอเชียเนี่ยนะครับไปไกลอย่างที่คนนึกไม่ถึงเลยว่าทำไมจะกระชากกันแรงขนาดนี้สูงสุดระหว่างวันขึ้นไปถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหรียญเก้าสิบเก้า เซนต์ต่อออนซ์ถ้าผมเทียบกับราคาส่งมอบทันทีปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมที่ตลาดนิวยอร์กนี่นะครับเท่ากับขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเก้า เหรียญแปดสิบเก้า เซนต์ต่อออนซ์ขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เหลือเชื่อครับว่าทำไมเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยนะครับทำให้ตอนนี้ราคาทองคำในตลาดเอเชียจนถึงเวลาที่เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่ตรงนี้บ่ายโมงหนึ่งนาทีของวันที่สี่ธันวาคมเนี่ยนะครับเหนือ สองพันหนึ่งร้อยสิบ ตอนนี้อยู่ทุกตลาดชัดเจนแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีคนกำลังประเมินกันครับว่า เพียงแค่สองวัน ราคาทองคำปรับสูงขึ้นและเป็นการสูงขึ้นแบบทำลายราคาประวัติศาสตร์ซึ่งเกิดขึ้นสองวันติดต่อกันถอยกลับไปวันที่หนึ่งธันวาคมที่นิวยอร์กสหรัฐราคาทองคำ gold spot ที่นิวยอร์กของสหรัฐที่ปิดลงไปเนี่ยนะครับก็กลายเป็นราคาทองคำที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เรียบร้อยเพราะว่าเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม gold spot ปิด สองหมื่นหกสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ นี่ก็ถือว่าเกือบเกือบเฉียดกันไปแล้วเนี่ยนะฮะพอมาถึงในแถบเอเชียก็ทำลายขึ้นมาอีก มีคนพูดถึงครับ super cycle เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมรอบนี้สำหรับราคาทองคำเราเองยังไม่อยากเราเองก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าขณะนี้รอบของคำว่า super cycle ทุกคนเข้าใจว่าอย่างไรนะครับคำว่า super cycle ของแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาน้ำมันทองคำบิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่าอาจจะเป็นดัชนีหุ้นส่วนต่างก็แล้วดีเนี่ยมีความแตกต่างกันแต่ว่าความหมายที่เหมือนกันคืออย่างนี้ครับพุ่งกระฉูดไม่ใช่แค่พุ่งธรรมดาและเป็นการพุ่งกระฉูดต่อเนื่องไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆหรือเป็นระยะกลางและยาวเพราะฉะนั้น super cycle มีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่นาทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าราคาทองคำเกิด super cycle ได้หรือไม่ถือว่าเกิดได้นะฮะถามว่าทำไมเกิดได้ก็ท่านผู้ชมคิดดูสิครับถ้าเราถอยไปราคาปิดของวันที่สามสิบพฤศจิกายนเทียบกับวันที่หนึ่งธันวาคม gold spot นะฮะที่นิวยอร์กนั่นขึ้นสามสิบสามเหรียญพอมาเอเชียเช้าวันนี้ขึ้นเท่าไหร่เจ็ดสิบเก้าเหรียญเท่ากับว่าแค่เฉพาะเกือบเกือบสองวันเต็มๆนะถ้านับเวลาตามนิวยอร์กในสหรัฐเนี่ยนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้ราคาทองคำขึ้นไปเท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยสิบ กว่าเหรียญภายในไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคือ super cycle เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแล้วนะฮะสิ่งที่ตามมานี่ครับนอกเหนือจากนั้นมันคงต้องมีปัจจัยส่งว่าทำไมนักลงทุนไล่ทองคำกันขนาดนี้ หนึ่ง ทองคำเพิ่มขึ้น สอง เดือนติดต่อกันแล้วนะครับตั้งแต่ตุลาคมเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมเกิดอะไรขึ้นฮะ สถานการณ์ของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสติดอาวุธถูกต้องใช่ไหมฮะและนี่คืออะไรครับหนึ่งในปัจจัยของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดความรุนแรงซึ่งเป็นผมบอกได้เลยว่ามันเป็นปัจจัยคลาสสิก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความตึงเครียดของโลกซึ่งนำไปสู่ความรุนแรงและความขัดแย้งเป็นในระดับทั้งภูมิภาคเล็กและภูมิภาคย่อยโดยการใช้กำลังทางสงครามทองคำจะถูกจับจ้องมองตาและคนจะโถมซื้อแน่นอนอันนี้ผมบอกว่ามันเป็นปัจจัยคลาสสิกไล่มาเลยครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามยังไม่เกิดแล้วก็มีความขัดแย้งมาตั้งแต่สงครามอ่าวไล่กันมาถึงเกี่ยวกับเรื่องของการก่อการร้ายแล้วก็มาถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับแม้แต่สงครามที่เกิดขึ้นก็คือรัสเซียกับยูเครนนั่นทำให้ราคาทองคำขึ้นไปเท่าไหร่ฮะเมื่อสองปีที่ผ่านมา สองพันเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ซึ่งเป็นราคาทำไมฮะสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เสร็จแล้วก็มาเจอเมื่อเจ็ดตุลาคมเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็เลยเจอปัจจัยที่ทำให้ตอนนี้ทองคำส่งขึ้นมาปัจจัยตัวที่สองคืออะไรครับ ทองคำไม่ชอบเงินเฟ้อและทองคำก็ไม่ชอบดอลลาร์สหรัฐแต่สองปัจจัยนี้มันจะมาจากอะไรครับต้นทางคือดอกเบี้ยขึ้นหรือไม่ขึ้นถ้าขึ้นดอลลาร์ก็จะแข็งเมื่อดอลลาร์แข็งนั่นก็หมายความว่าทองคำเองก็จะพลอยมีปัญหาแต่ในขณะเดียวกันถ้าลงดอกเบี้ยดอลลาร์ก็จะถูกเทขายอ่อนค่าลงเงินก็จะถูกโยกเข้าสู่อะไรฮะราคาทองคำและตลาดอื่นๆที่ไม่ชอบต้นทุนทางการเงินที่สูงนั้นตัวปัจจัยที่สองที่เร่งและทำให้เกิดขึ้นในช่วงของสองวันที่ผ่านมาก็คืออะไรครับลุงคนนี้พูดเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะได้พูดถึงสาระประเด็นลุงคนนี้ลุงคนนี้ก็คือลุงเจอโรมพาวเวลเขาพูดแล้วก็ตีความได้ชัดและน่าจะเป็นการพูดที่ชัดที่สุดในรอบประมาณสามครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาว่า รอบการขึ้นดอกเบี้ยอเมริกาถ้าจะสิ้นสุดลงแล้วแม้จะไม่พูดชัดเจนก็ตามแต่ตีความได้ลักษณะอย่างนี้นะครับงั้น นี่คือสองปัจจัยหนักล้วนๆเลยครับนับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมาที่ผลักราคาทองคำไม่ว่าจะเฉลี่ยรายเดือนหรือแม้แต่รายสัปดาห์ขึ้นมาจนกระทั่งเจอรอบ super cycle เช้าวันนี้ในตลาดเอเชียเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจากการขึ้นมาอย่างนี้ก็เทิมทำให้มีหลายสำนักตอนนี้ปรับราคาทองคำเป้าหมายทั้งในสิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าจริงๆสิ้นปีนี้มันแทบไม่มีความหมายแล้วนะฮะแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมฮะอยู่ดีวันเดียวก็ขึ้นมาเจ็ดสิบเก้าดอลลาร์อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังมองครับว่าเขาปรับราคาทองคำไปอยู่ที่เท่าไหร่กับรอบ super cycle คราวนี้นะครับผมให้เอาไว้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ละสำนักตอนนี้ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับ ธนาคาร ยู โอ บี นะครับหัวหน้าทางด้านของนักกลยุทธ์การตลาดลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์ประเภททองคำนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าทางด้านเศรษฐศาสตร์ของระดับโลกด้วยนะครับของธนาคาร ยู โอ บี เนี่ยนะฮะก็คือนายเฮงคุนฮอลนะฮะพูดเลยนะครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาประเมินว่าราคาทองคำจะไปอยู่ที่ สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์วันนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย แล้วใช่ไหมฮะสำหรับตลาดเอเชียนะครับอ่ะค่ายนี้ ยู โอ บี มองสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ ส องพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับต่อมาฮะจากทางด้านของ ค่าย เอ็ม เค เอส พี เอ เอ็ม พี นะครับที่ก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักทรัพย์ในการลงทุนของทองคำที่อยู่ต่างประเทศเขาบอกอย่างนี้ครับว่าราคาทองคำมีสิทธิ์ที่จะวิ่งไปถึงระดับ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐภายในปีหน้าเหมือนกันนะครับต่อมานี่นะครับเป็นหัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ที ดี Security อันนี้ก็ดังเหมือนกันในต่างประเทศเนี่ยนะฮะเขาพูดชัดเลยครับว่าราคาเฉลี่ยของทองคำนะฮะที่จะเกิดขึ้นในไตรมาสที่สองปีหน้าจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐเห็นไหมครับว่าทุกค่ายเนี่ยมองฐานของราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีหน้าจนถึงจบเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย ขึ้นอ่ะ ชั่งน้ำหนักเอาไว้ก่อนนะครับค่ายนี้บอกว่าไตรมาสที่สองนะครับสองพันยี่สิบสี่เนี่ยราคาเฉลี่ยทองคำจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะฮะดังนั้นแล้วนี่นะครับถ้าผมไล่ไปแต่ทุกค่ายก็จะมองว่าขณะนี้เนี่ยสถาบันการเงินบริษัทที่เกี่ยวข้องหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องหรือสำนักวิจัยที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในวงการของทางด้านราคาทองคำเนี่ยเขาประเมินแล้วว่าการยืนพื้น สองพัน ดอลลาร์แข็งแรง และการที่จะส่งต่อถึง สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์โดยเฉพาะเฉลี่ยแสดงว่าช่วงวิ่งและแกว่งตัวต่ำสุด สองพัน สูงสุดจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ครับ สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับปัจจัย super cycle อย่างเดียวนะครับว่า หนึ่ง การตัดสินใจที่จะเริ่มลดดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ยิ่งลดเร็ว ท่านผู้ชมต้องระวัง เพราะเดิมทีเขาคาดว่าจะลดสิ้นปีหน้าเสร็จแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นกลางปีทีนี้มีหลายค่ายเริ่มมองฉีกไปลดตั้งแต่มีนาคมปีหน้าถ้ายิ่งลดเร็วนะฮะอัตราความเสี่ยงของราคาทองคำมีเสมอตัวเหมือนกันครับคือไล่ราคาต่อหรือว่าทิ้งราคาลงมาเหตุที่จะทิ้งราคาตรงไหนทราบไหมฮะทุกคนหรือนักวิเคราะห์เขามักจะใช้คำนี้รับรู้ราคาไปก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้รับรู้หรอกครับนะฮะแต่ว่าตอนนี้ super cycle ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าถามนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์จะบอกว่ารับรู้ราคาไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีการลงดอกเบี้ยแต่นักวิเคราะห์ตอบไม่ได้ชัดหรอกครับว่าตกลงจะลงเมื่อไหร่ ลงเร็วกว่าที่คาดหรือลงช้ากว่าที่คาดตัวนี้เป็นตัวที่จะยังมีช่องว่างให้ทองคำวิ่งต่อได้ไกลแค่ไหนแต่บอกได้เลยนะครับว่า สองพันยี่สิบสาม ปีแห่งการทำลายสถิติของทองคำเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นจนได้ สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นปีที่สร้างราคาทองคำทำลายเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นได้นะครับและในที่สุดเนี่ยนะฮะ เราอาจจะได้เห็นราคาทองคำเนี่ยตกต่ำจากราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงสองปีนี้เกิดขึ้นในช่วงของครึ่งหลังของปีถัดไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าราคาทองคำนั้นขึ้นมาค่อนข้างจะสูงแล้วเนี่ยนะฮะงั้นผมถามท่านผู้ชมเลยนะฮะ ถามท่านผู้ชมเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของทองคำเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็นบาทเนี่ยฮะก็อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะรูปพรรณตอนนี้อยู่ที่ขายออกนะฮะบาทละ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับถามท่านผู้ชมนะครับว่า ทองรูปพรรณท่านผู้ชมคิดว่าแตะ สี่หมื่น บาทในครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังของปีหน้า ส่งเลยครับ ผมให้ราคานะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำรูปพรรณจะแตะบาทละ สี่หมื่น บาทในครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังของปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครคิดว่าครึ่งปีแรกพิมพ์ครึ่งปีแรกใครคิดว่าครึ่งปีหลังพิมพ์ครึ่งปีหลังแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องทองคำแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากทั้งหมดเนี่ยนะครับ แรงส่งอยู่ที่การลงดอกเบี้ยช้าเร็วกว่าที่กำหนดผมบอกไปแล้วว่าลงช้าลงเร็วจะเกิดสัญญาณกับทองคำแบบไหนอย่างไรประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็จะอยู่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรทราบไหมฮะ ธนาคารกลางทั่วโลกแห่ซื้อตุนทองคำมากกว่าเดิมไหม การซื้อตุนทองคำมากกว่าเดิมย่อมทำให้ปริมาณทองคำที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะครับหมายถึงทองคำที่เป็น physical จับต้องได้นี่นะครับเป็นไงฮะลดน้อยถอยลงไปถูกไหมครับสภาทองคำโลกที่เรียกว่า ดับเบิลยู จี ซี หรือว่า World Gold Council เนี่ยนะครับออกรายงานล่าสุดแหมดูเหมือนว่าจะใกล้เคียงกันเลยนะฮะเขาบอกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะของธนาคารกลางทั่วโลก ตั้งใจฮะที่จะซื้อทองคำเก็บมากขึ้นในอีก สิบสอง เดือนจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับรวมรวมรวมแบงก์ชาติบ้านเราด้วยเดี๋ยวก็ต้องซื้ออีกเหตุผลที่เขาจะต้องซื้อเพิ่มขึ้นเพราะอะไรฮะในปีหน้าจะเป็นปีที่เริ่มตรึงกระลงดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นความผันผวนจะเกิดอะไรขึ้นครับดอลลาร์สหรัฐจะมีการแกว่งตัวในทิศทางยังไงฮะขาลงอย่างรุนแรงเหมือนกับช่วงประมาณกว่าปีกว่าที่ดอลลาร์สหรัฐนั้นแกว่งตัวในช่วงขาขึ้นงั้นสิ่งที่เขาจะต้องประกันความเสี่ยงกับเรื่องของภาวะเงินเฟ้อและอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละประเทศก็คือต้องซื้อทองคำเข้ารักษามูลค่าของสินทรัพย์โดยเฉพาะยิ่งทุนสำรองระหว่างประเทศในช่วงที่ดอกเบี้ยขาลงและดอลลาร์จะเกิดการแกว่งตัวแรงนั้นสามปัจจัยนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็น super cycle ที่ค่อนข้างจะชัดเลยนะฮะว่าขณะนี้ตลาดทองคำมาถึงขนาดนี้แต่ก็อยากจะเตือนท่านผู้ชมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเท่านั้นแหละครับเราได้เห็น super cycle รอบนี้ผมถือว่าเป็นรอบสั้นนะฮะและอาจจะขยับกลางหรือไม่ให้ดูการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ครับเดือนธันวาคมปีนี้ สิบสาม ธันวาคมว่าจะเป็นการตรึงดอกเบี้ยต่อเป็นครั้งที่เท่าไหร่สี่ติดต่อกันจบรอบขึ้นที่ชัดเจนเหมือนอย่างที่ลุงคนนี้แกพูดไว้เมื่อวันพฤหัสบดีค่ำคืนที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับงั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าทองคำบาทละ สี่หมื่น บาทจะเกิดขึ้นในครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังภายในปีหน้าส่งครับถ้าใครคิดว่าเกิดขึ้นในครึ่งปีแรกของปีหน้าก็พิมพ์ครึ่งปีแรกถ้าใครคิดว่าเกิดขึ้นครึ่งปีหลังก็พิมพ์คำว่าครึ่งปีหลังส่งมาเลยนะครับและนี่แหละครับก็คือทองคำ super cycle เกิดขึ้นในตลาดของต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ